สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องป้องปาย สู่มุมสุแจงโลกเด้อ สายป่า channel ครับ พ้อกันแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ เป็นน้ำยาป่าเด้อ ง่ายๆสไตล์สายป่าครับ คราวเดียวก็ได้กิน ถ้าบ่แซ่บต้องไปโรงบาลเด้อสูตรเราเนี่ย สายป่าของแท้ครับ ปลากาที่เราไปซีดเบ็ดมาพี่น้องเอ้ย ตัวใหญ่ครับ ตัวงาม กินน้ำยาขนมเส้นเด้อ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดสูตรเนี่ย กระเทียมหอมแดง ใส่ขมิ้นนำเด้อ กระชายครับขาดบ่ได้ พริกแห้ง เอายาวเลยบัดนี้อย่าไปลีลามันพี่น้องเอ้ย น้ำร้อนแล้วพี่น้อง ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไปครับ ค้างไว้นี่ก่อนบาดนี้ เอาบาดนี้พี่น้องน้ำเดือดแล้วใส่ปลาลงไปเลย แต่มันลีลามันเอาปลาไปต้มก่อนครับ ต้มปลาก่อน ค้างไว้นี่ก่อนบาดนี้พี่น้องเอ้ย เอาบัดนี้พี่น้องตำเครื่องเด้อ พริกแห้ง หอมแดงกระเทียมใส่ลงไปเลย กระชายตำพร้อมกันครับ สูตรนี้ไม่ได้ต้มนะ ตำอย่างเดียว ตำเลย ใส่เกลือลงไปนำพี่น้อง ยามตำค่อยตำง่าย ใส่ลงไปเลยครับเครื่อง กระชายขมิ้น ใส่ลงไปตำพร้อมกันเลย หอมแดงกระเทียมใส่ลงไป ตำบาดเนี่ย เอาบาดนี้พี่น้องเอ้ย ใส่เครื่องลงไปเลย หลังจากที่เราตักกับปลาออกไปแกะแล้ว ใส่เครื่องลงไปเลย ตั้งไว้นี่ก่อนสูตรนี้ไว้ต้มเครื่องเด้อ ต้มในหม้อทีเดียวเลยพี่น้องเอ้ยลอยลองนี่แหละ เอาไปนี่พี่น้องเอาปลามาแกะเด้อ เอาวันนี้พี่น้องเอาปลามาเกลี่ยเด้อ เอาแต่เนื้อมันขาวๆนี่ อ่าพ่อแม่เอ้ยหอมเด้ นี่พี่น้องเอ้ย เอาแต่เนื้อมัน ขาวจั๊วะเลย เอาบาดนี้พี่น้องเอ้ยปลาที่เราแกะออกเด้อ แต่พี่ แตะแตะแตะลง นี่ ปรุงเลยบาดนี้ อู้ขนาดบาดนี้สูตรนี้พี่น้องเอ้ย ลองเห็นเบิ่งเด้อสูตรนี้เด้อ บ่คือไผเด้เนี่ย อืม โอ้พุ่นน่ะ เป็นตอนเป็นตอนเลย ค้างไว้นี่ก่อนบาดนี้ เอาบาดนี้พี่น้องเอ้ยปรุงรสปรุงชาติ ใส่น้ำปลาแดกตาสายป่าลงไปแซ่บเลียสาดใส่ลงไปเลย โอ้ยพ่อแม่หอมเนี่ย นี่ หัวอาหารครับขาดบ่ได้ น้อยเดียวพอมันสิแซ่บพอ ค้างไว้ก่อนบาดนี้ เดือดไก่ครับพี่น้องเดี๋ยวจะมักเด้อใส่ลงไปผู้ใดมักก็ใส่ผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องใส่ นี่ค้างไว้นี่ก่อนบาดนี้ เอาบาดนี้พี่น้องเอ้ยได้การแล้ว ใส่ผักลงไปเลย ต้นหอมผักชีครับ เรียบร้อยเลยบาดนี้เอาไปซิมกันเลยบาดนี้ ซิมรสซิมชาติกันเลย พ่อแม่เอ้ยหอมเด้ อ่า หอมครับพี่น้องเอ้ย เอาพี่น้องวันนี้มาซิมรสซิมชาติกันมึงดูเป็นไง อีพ่อแม่เอ้ย อืม อืม บ่แซ่บไปโรงบาลเด้อ
ไอ้เบิ่ง
นึกว่าอะไร
ครับผมพี่น้องเรียบร้อยแล้วครับฝาก subscribe ไลค์แชร์เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับผม <laughs>